ต่อมา ผลไม้ ผลไม้นี่มันมีภาษาไทยไหม สตรอเบอรี่เนี่ย สตรอเบอรี่เนี่ย คือสตรอเบอรี่ประเทศญี่ปุ่นมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่อย่างเดียวนะครับ มันมีภาษาญี่ปุ่นด้วย สะกดถูกไหม โอเค เยี่ยม อันนี้น่าจะรู้จักกัน ตัวนี้เนี่ย น่าจะออกเสียงกัน ผิดกันเยอะ มันจะอารมณ์เหมือนพิคาชูอ่ะ <laughs> คือคนญี่ปุ่นเรียกว่าปิกาจูใช่ไหมปิกาจูไง คือมันจูไง แต่พอเป็นไทยปุ๊บคนไทยจะเป็นพิคาชูชูอะไรเงี้ย ก็เลยจะอ่านออกเสียงตัวนี้ยากนิดนึง ฟังแล้วพูดตาม ปิกาจู ไม่ใช่ เดี๋ยว อันนั้นคนละเรื่อง เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน โทษที โทษที หลงเรื่อง หลงเรื่อง เอา หลงเรื่อง หลงเรื่อง อ่ะ มาใหม่ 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 ดาวน์โหลดใหม่ก่อน โอเค พูดตาม อิจิโก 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 วิธีการสะกดนะครับ I E G T I G Go G O อิจิโก เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมพี่ดิวไม่สะกดเป็น C H I ก็มันพิมพ์ T I แล้วมันขึ้นอ่ะ จะไปพิมพ์3ตัวทำไม <laughs> พิมพ์แค่ T I มันก็ขึ้นแล้ว ไม่ต้องไปพิมพ์3 พิมพ์2จบ E G Go I T I G O อิจิโก อิจิโก โอเคนะ จิไปเลย จอจานสระอิไปเลยจ้ะ อิจิโก ไปเลย ไม่ต้องอิชิ ไม่ต้อง ไม่ต้อง อิชิมันจะกลายเป็นก้อนหิน อิจิโก อิจิโก พยายามจิไปเลยครับ จิไปเลย จอจานสระอิไปเลย อิจิโก อิจิโก โอเคนะ